พัดลมไม่หมุนเปิดไม่ติดเกิดจากสาเหตุอะไรเช็คตรงไหนซ่อมตรงไหนไปดูพร้อมกันครับเพื่อนๆวันนี้นะครับก็มีพัดลมมาซ่อมให้เพื่อนๆได้ดูเป็นแนวทางอีกแล้วนะครับพัดลมตัวนี้ก็คือนะครับเนี่ยเพื่อนๆเปิดเท่าไหร่ก็ไม่ติดนะครับผมก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับเบื้องต้นเดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับแล้วก็ลองฟังเสียงดูนะครับว่ามีเสียงคางของมอเตอร์ไหมนะครับตอนนี้เงียบสนิทเลยนะครับเพื่อนๆลำดับแรกนะครับเพื่อความปลอดภัยในการซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าทุกครั้งนะครับเราต้องถอดปลั๊กก่อนนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับผมถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับต่อไปผมจะถอดชิ้นส่วนต่างๆนะครับออกไปล้างทำความสะอาดด้วยนะครับก็เริ่มจากตะแกรงหน้านะครับ ใบพัดนะครับ ลองใช้มือหมุนแกนดูนะครับเพื่อนๆแบบนี้แกนลื่นฟรีดีนะครับลองโยกดูนะครับโยกขึ้นโยกลงดูนะครับ แกนก็ไม่ติดขัดอะไรนะครับ ถอดออกให้หมดเลยนะครับ สำหรับพัดลมนะครับที่มีอาการแบบว่าไม่หมุนเปิดไม่ติดเหมือนอาการเหมือนไฟไม่เข้านะครับก็มีหลายสาเหตุเหมือนกันนะครับแนะนำไล่มาตั้งแต่ปลั๊กสวิตช์จนไปถึงเทอร์โมฟิวส์นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปทีละจุดเลยนะครับเริ่มตั้งแต่ต้นทางก่อนนะครับเพื่อนๆก็คือปลั๊กกับสายไฟนะครับนี่นะครับปลั๊กนะครับผมจะใช้มัลติมิเตอร์แบบเข็มนะครับเพื่อนๆปรับไป R คูณ1นะครับเพื่อนๆสังเกตที่หน้าจอมัลติมิเตอร์นะครับว่าเข็มกระดิกหรือเปล่านะครับผมก็ผมจะใช้วิธีการนะครับใช้สายของมัลติมิเตอร์นะครับจิ้มไปที่ปลั๊กเสียบนะครับแล้วก็กดสวิตช์ดูนะครับเพื่อนๆกดสวิตช์พัดลมนะครับ1 2 3ดูนะครับตัวนี้เข็มไม่กระดิกนะครับผมโอเคนะครับต่อไปนะครับผมจะเช็คนะครับว่าสายขาดหรือเปล่านะครับผมโดยการถอดนะครับใต้ฐานนี้ออกมานะครับก็ใช้ไขควงแบนนะครับกดสลักนะครับตัวล็อกใต้ฐานนะครับ เปิดมาเราจะเจอสายไฟกับสวิตช์นะครับเหมือนเดิมนะครับใช้มัลติมิเตอร์ตรวจสอบนะครับต้นนะครับก็ตรวจสอบสายไฟก่อนนะครับไปทีละขั้นตอนนะครับเบื้องต้นนะครับสายไฟนะครับผมแตะที่สายไฟนะครับหนึ่งข้างแล้วมาแตะที่ปลายสายนะครับที่มายังสวิตช์นะครับหนึ่งข้างนะครับตรงนี้นะครับผมนี่เส้นนี้นะครับไล่ไปนะครับว่าสายไฟไปถึงไหนนะครับอันนี้ไม่ใช่นะครับลองขยับนะครับผม โอเคนะครับเข็มตีขึ้นแบบนี้นะครับแสดงว่าสายไม่ขาดนะครับลองอีกข้างนึงนะครับข้างนึงจะอยู่ตรงนี้นะครับโอเคนะครับไม่ขาดนะครับตัดเรื่องสายไฟขาดได้เลยนะครับผมต่อไปมาดูที่สวิตช์นะครับว่าปุ่มกดเสียหรือเปล่านะครับลองกดเบอร์1ดูนะครับผมจิ้มไปที่ขั้วของนี่แบบนี้เบอร์1ไม่เป็นไรนะครับมาดูเบอร์2นะครับจิ้ม เบอร์2ก็ไม่เป็นไรนะครับดูเบอร์3นะครับ โอเคนะครับปุ่มกดไม่เสียนะครับต่อไปเรามาเช็คดูขดลวดนะครับนี่สาย3สายที่ไปยังมอเตอร์นะครับ1 2 3จิ้มดูนะครับ ขึ้นนะครับผมขึ้นนะครับขึ้นนะครับแบบนี้ก็ขดลวดไม่มีปัญหานะครับอีกเส้นหนึ่งนะครับเส้นที่เป็นสีขาวตรงนี้นะครับที่ไปยังมอเตอร์นะครับผมสายมอเตอร์จะมี4เส้นนะครับ3เส้นมาสวิตช์นะครับอีก1เส้นมาหาสายไฟนะครับตรงนี้ จะมีฟิวส์คร่อมหรือว่า thermofuse คร่อมอยู่นะครับถ้าเกิดปลายสายมิเตอร์จิ้มไปข้างนึงนะครับเราไปจิ้มอีก3สายที่เหลือนะครับลองไล่ดู1 2 3แบบนี้นะครับไม่กระดิกนะครับสันนิษฐานว่า thermofuse อาจขาดนะครับต่อไปเราไปรื้อมอเตอร์ดูกันเลยนะครับ thermofuse จะอยู่ด้านในขดลวดนะครับหรือว่าด้านในของตัวมอเตอร์นะครับเราจะต้องถอดฝาครอบกระโหลกออกนะครับผมก็ถอดออกชิ้นส่วนต่างๆออกเลยนะครับตัวนี้ก็จะเป็น capacitor นะครับถอดออกด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวผมจะถอดตัวสลักล็อกใบตรงนี้ออกก่อนนะครับเพื่อนๆผมจะเจาะรูนะครับบนโต๊ะตรงนี้นะครับมีรูอยู่นะครับก็วางแบบนี้นะครับแล้วก็ใช้ค้อนนะครับต่อได้เลย นะครับจากนั้นเราจะถอดน็อต4ตัวนี้นะครับที่ครอบตัวขดลวดไว้นะครับ ขยับออกมานะครับนี่นะครับด้านหลังออกมาแล้วนะครับผมเรามาดูนะครับเราก็ค่อยๆขยับตัวขดลวดออกมานะครับ ขยับสายด้วยนะครับนี่ขยับสายแล้วครับระวังขาดนะครับเพื่อนๆตรงนี้ระวังนิดนึงนะครับนี่ออกมานะครับตรงนี้นะครับเพื่อนๆเราจะถอดทุ่นออกนะครับเราจะต้องใช้กระดาษทรายนะครับขัดออกก่อนนะครับเพราะว่ามันเป็นสนิมนะครับเดี๋ยวผมจะถอดออกก่อนใช้สว่านจับแบบนี้นะครับ ขัดสนิมนะครับกระดาษทราย โอเคนะครับขัดแล้วเราก็ดึงออกได้เลยนะครับนี่จะออกง่ายนะครับถ้าเกิดเราไม่ขัดจะดึงออกยากนะครับโอเคเรียบร้อยนะครับต่อไปนะครับเรามาดูตรงที่เราจะทำกันเลยนะครับเพื่อนๆก็คือ thermofuse นะครับ นะครับตอนนี้พัดลมตัวนี้นะครับเพื่อนๆเหมือนมีการต่อตรงมานะครับไม่ผ่าน thermofuse นะครับและทีนี้ทำไมไม่ติดนะครับอาจเป็นไปได้ว่ามีการซ่อมแล้วขดลวดขาดนะครับเดี๋ยวผมจะลองเช็คดูนะครับอันนี้ก็คือ thermofuse จะอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนคร่อมมาเลยนะครับนี่ตัดขา thermofuse แล้วต่อตรงไว้นะครับไม่แน่ใจว่าตอนทำนะครับขดลวดขาดหรือเปล่านะครับถึงไม่ติดนะครับผมเดี๋ยวผมจะตัด cable tie ออกก่อนนะครับเพื่อจะได้ดูตรวจสอบนะครับว่าตัวขดลวดหรือว่าลวดทองแดงขาดตรงไหนหรือเปล่านะครับจากการสังเกตนะครับก็เหมือนจะเจอนะครับนี่ตรงนี้นะครับนิดเดียวเองนะครับเพื่อนๆลวดทองแดงนะครับขาดอยู่ตรงนี้นะครับเส้นเล็กๆนี่นะครับผมขาดระหว่างนี่นะครับฟิวส์นะครับผมสีขาวนี่สายสีขาวที่ผมบอกว่าวัดสีขาวแล้วไม่ขึ้นนะครับเพราะว่านี่นะครับสาเหตุก็คือ thermofuse ไม่ขาดนะครับมีการต่อตรงมาแล้วนะครับแต่ลวดทองแดงนั้นขาดนะครับเดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวหาวิธีต่อกันก่อนนะครับอาจจะต้องได้ตัดเชือกนี้ออกนิดนึงนะครับเพื่อจะได้ให้สายทองแดงตัวนี้ยาวขึ้นอีกนิดนึงนะครับผมก็พยายามค่อยๆนะครับตัดเชือกนะครับตอนนี้ก็สามารถดึงสายลวดทองแดงออกมาได้แล้วนะครับนี่โอเคนะครับนี่ค่อยๆดึงออกมา เป็นเส้นเดียวกันกับตรงนี้นะครับ ค่อยๆนะครับเพื่อนๆอย่าให้มันไปโดนเส้นอื่นนะครับเดี๋ยวมันจะช็อตนะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษโอเคนะครับตอนนี้ยาวแล้วนะครับนี่เจอแล้วนะครับเดี๋ยวแค่นี้ก็น่าจะพอต่อสายไฟได้นะครับเพื่อนๆเส้นลนไฟนะครับผมลนไฟแล้วนะครับโอเคนะครับลนไฟเดี๋ยวผมจะลองใช้มัลติมิเตอร์เช็คอีกนะครับนี่ครับกระดิกแล้วนะครับ เข็มกระดิกแล้วนะครับแค่นี้น่าจะต่อได้แล้วนะครับใช้ใบคัตเตอร์ขูดเขม่านิดนึงนะครับเพื่อให้ไฟเดินสะดวกนะครับ นะครับนี่ติดแล้วนะครับเพื่อนๆมันเส้นเล็กนะครับต้องระวังนิดนึงหุ้มท่อหดไว้ด้วยนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะรัดเคเบิลไทไว้ก่อนนะครับเพื่อจะไม่ให้เขาขยับนะครับผมจะได้ไม่ขาดนะครับรัดให้เขาอยู่กับที่นะครับเวลาเราดึงเวลาอะไรจะได้ไม่ขยับ ไปนะครับเดี๋ยวเรามาต่อสายนะครับผมจะใส่เทอร์โมฟิวส์ด้วยนะครับตรงนี้เพื่อความปลอดภัยนะครับรัดไว้ก่อนนะครับเพื่อป้องกันการขยับสายจะได้ไม่ขาดนะครับเทอร์โมฟิวส์นะครับตัวใหม่ ต่อไปเก็บสายนะครับ เพื่อจะให้เห็นได้ชัดเดี๋ยวผมจะปรับไปสักคูณ10แล้วกันนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับนี่นะครับ เส้นที่1เส้นที่2นะครับเส้นที่3นะครับเส้นที่4ขึ้นเรียบร้อยนะครับเพื่อนๆต่อลวดทองแดงเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวประกอบแล้วจะไปทดลองทดสอบกันนะครับว่าพัดลมจะหมุนจริงหรือเปล่านะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาลองกันนะครับเสียบปลั๊กก่อนนะครับผมเปิดเบอร์1นะครับนี่นะครับมาแล้วนะครับลองระบบสายด้วยนะครับผมเบอร์1เบอร์2มาลมมาแล้วครับเบอร์3นะครับ นี่นะครับผมมันเป็นพัดลม14นิ้วนะครับก็อาจจะลมจะไม่แรงเท่ากับ16หรือกับ18นะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับก็กลับมาใช้งานได้แล้วนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับปิด ครับเพื่อนๆก็เรียบร้อยนะครับสำหรับแนวทางการซ่อมพัดลมนะครับอาการไม่หมุนเปิดไม่ติดนะครับสำหรับตัวนี้นะครับสาเหตุก็คือนะครับเจ้าของเดิมนะครับอาจจะอยากลองซ่อมเองนะครับแล้วถอดออกมานะครับเปลี่ยนต่อตรงนะครับแต่ทีนี้ไปทำขดลวดทองแดงขาดนะครับก็เลยทำให้ไม่ติดนะครับผมและโชคดีอีกอย่างนะครับตัวนี้เป็นพัดลมฮัตตารินะครับที่ขดลวดนะครับเป็นลวดทองแดงแท้นะครับถ้าไปเจอขดลวดที่เป็นลวดอลูมิเนียมนะครับบอกเลยว่าหมดสิทธิ์นะครับต่อยากนะครับต่อไม่ได้นะครับเพื่อนๆอันนี้โชคดีนะครับที่เป็นขดลวดทองแดงแท้นะครับก็เลยสามารถบัดกรีต่อกันได้นะครับผมหวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นแนวทางและก็แรงบันดาลใจให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่ไม่ได้เป็นช่างได้ลงมือซ่อมและทำอะไรด้วยตัวเองนะครับอย่าลืมนะครับกดติดตามพร้อมกับรูปกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ